สวัสดีครับ เอ่อ แบงค์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเล็มหนวดนะฮะ พอดีช่วงนี้หนวดยาวแล้ว แต่ไม่รู้ทำไงดี โอเค เราจะเริ่มกันตรงที่ก่อนอื่นเราต้องมีที่คาดผมก่อนนะฮะ คาดไปละ อุปกรณ์ในการเล็มหนวดนะฮะ เราก็ต้องมี หนึ่ง กรรไกรสำหรับเล็มหนวด แล้วก็สอง หวี น้อยคนงงว่ามีหวีไว้ทำอะไร แล้วก็ ที่โกนหนวดหนึ่งอัน <laughs> มีไว้ทำไมอ่ะมาดูกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องโกนหนวดก่อนนะฮะ เราจะเพื่อที่จะได้หนวดตามทรงที่เราต้องการ โกนไปตรงนี้ ช่วงนี้เป็นสิวหน่อยนะฮะ ว่างจัด นั่งโกนสิวไปบีบสิวเล่น โอเค ส่วนผมนะฮะ เอ่อ ชอบทำให้ตัวเองปากดูเจ้าชู้ขึ้นมาหน่อย เราก็ต้องตรงมุมปากนะฮะ เราจะโกนหนวดขึ้นเฉียงไปข้างบนนิดนึง เพื่อที่จะทำให้ปากดูเจ้าเล่ห์นิดนึง โอเค อืม มาเสร็จแล้ว แล้วก็ใช้กรรไกรในการเล็มหนวดนะฮะ ก่อนอื่นต้องเล็มตรงมุมปากก่อนเลยอือฮึนี่ โอเค เท่ากันยังวะโอเค ตอนนี้หนวดเราก็ อืมจะเละได้ที่ละ เราก็มาเล็มความหนาของหนวด หวี ค่อยๆถอนออกไปนะฮะ ลองเหมือนแบตเตอเลี่ยน แล้วก็ค่อยๆเล็มตัด อ่า ครับผม อย่างนั้นแหละ นี่แต่งซะหน่อย โอเค โอเค อืม อือหือหนวกหูเลยนะฮะพักนี้ ชั้นบนเขากำลังต่อเติมคอนโด โอ้โห จะดังไปถึงไหนเนี่ย อือหือ โอเค แต่งสักนิดนึง มาเดี๋ยวขอล้างข้างบนก่อน อืม อ่ะเรียบร้อย ต่อไปข้างล่างนะฮะ ใช้เหมือนเดิมครับ หวีรองก่อน แล้วก็ค่อยๆเล็ม เล็มไปเรื่อยๆ โอเค เสร็จแล้ว มาเรามาล้างหน้ากัน โอเค เรียบร้อย อ่ะ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ แล้วต่อไปจะมาสอนวิธีการตัดผม สวัสดีครับ